สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกับเอ็มอีกแล้วค่ะ กับช่อง เอมี่ Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เอ็มก็พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มารีวิวบ้านสไตล์โมเดิร์นอีกหนึ่งหลังค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน สีสันของบ้านนะคะ สะดุดตามากๆเลยค่ะ พิกัดของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ สีสันของบ้านนะคะ สะดุดตามาแต่ไกลเลยค่ะทุกคน ก็เลยแวะเข้ามานะคะ ติดต่อเจ้าของบ้านนะคะ พี่เขาใจดีมากๆเลย ขอบคุณมากนะคะ ขนาดความกว้างนะคะ ด้านหน้าจะอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะคะทุกคน และในส่วนของความยาวของตัวบ้านนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบ เซนค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะ ยกสูงขึ้นจากพื้นดิน หกสิบ เซนติเมตรนะคะทุกคน งบประมาณของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ หกแสน บาทนะคะทุกคน ระเบียงหน้าบ้านนะคะ กว้างอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบนะคะ ภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการดูรีวิวบ้านในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ